สวัสดีครับผมพบกับบ่าวจิอีสานใต้ Channel ครับวันนี้มากับรถอีแต๊กหน่อยครับ คนยกครับลุงถือเขานะครับยกเขาถือไว้ซื้อแล้วให้ยกเขาให้เห็นคน
เข้าไปข้างในบอกครับ
เวอร์แมนก็ไม่ได้ใส่
บ่ บ่ บ่ต้องเข้าดอก
ฮะ
ยืนเทนั่นน่ะแล้วเอาเปลี่ยนใส่อีกแผ่นหนึ่งก่อนให้แปดแผ่นหนึ่งก่อนเออ
เกี่ยวแล้วนี่
สามเที่ยวนี่ติ
อ่ากะลุงกับลูกเขยกับเทไปได้สามเที่ยวแล้วครับเที่ยวที่สามผมมาท่านพอดีนี่เขาพี่น้องเอ้ยเขาบ่ค่อยงามครับพี่นี่ครับเขาตากสามสี่แดดครับผมก็แต่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาที่เกี่ยวมากครับผมมันได้สี่อุ่มเนาะพี่น้องนะได้พี่น้องได้ขนเขาครับตากอยู่สนามฟุตบอลโรงเรียนครับผมบ่กล้าตากในทางเนาะห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรนะพี่น้องตากบ่ไกลครับโรงเรียนอันนี้จะเป็นอนามัยฝั่งนู้นจะเป็นวัดครับห่างกันแค่น้อยเดียวครับเขาอยู่โรงเรียนครับขาวจั่วอยู่ครับเล่นเขาฟังใดพุ่นครับเขาตากไว้อยู่พุ่นครับพุ่นเขาเก็บยังมาท่านเหมิดอยู่พี่น้องเก็บแต่เช้าครับกะตักใส่ถุงสองคนเนาะพี่น้องเอากะมาขอใส่สถานที่อยู่โรงเรียนครับสุเทือไปตากอยู่ทางลาดยางครับแต่อันตรายครับได้บุคุมเสียพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเนาะไปเด็กหน่อยก็มาทันเลิกเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยเขาก็มาขนเขา <laughs> ไปพุ่นละครับเอินเขามาพุ่นกันน้อง ถ้าตักใส่ผ้าเขียวเด้อพี่น้องมันเป็นพื้นหญ้าครับ แห้งเร็วอยู่แดดแห้ง ดินแห้ง ไปกับพอคลอประจำตำแหน่ง เอามาถือกล้องไงเนี่ย คือไม่เตียนโยกว่ะ โอ้ยเตียน
พอยัง
ลงหลายโพดกับงามโพด ยายนะพี่น้อง มันยกเข่าเส้นเนี่ยกับบอกเขาไปอีก
อืม
เอายกใส่กับเจ๊ก่อนนุ จับหูไปกันได้ปะคนละข้าง มือหนึ่งถือกล้องเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮ็ดเขาเฮียครับ <laughs> แต่เฮ็ดเขาเฮียอีกแล้ว ผู้สาวยกเขาครับมึง สาวยกเขาเด้อมื้อนี้ โอ้ยเจ๊ยกเดียวได้ดอกแห้งแห้งดู เพิ่นพี่น้อง เที่ยวละยี่สิบกว่าสอบพุ่นแล้วครับ อีกสองเที่ยวสามเที่ยวพอดีแล้วนี่ ไป ใช้ หยัวครับบ่ต้องครับ ยกไก่ใกล้ครับเปลืองประหยัดน้ำมันพี่น้องเอ้ย เข่าเต็มรถอยู่ <laughs> อีกอีก คือบอกมาหอดพี่เลย มาอีกหน่อยนึง พอ คนผองครับคุณป้าครับ คุณป้าเป็นคนผองนะครับเขาตักเข่าใส่กระสอบถา เขาเอินตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย นี่ครับเข่าเฮา จากไรนะป้านั้นนี่นะแปดให้เก้า สิบเอ็ดไรได้สี่อุ้มก็อุ้มละสองตัน ก็ได้หลายอยู่ครับปีนี้เขางามครับ นำนำถึงนำถึงนี่ครับพี่น้อง อันนี้อย่างเนาะก็ขอ ก็ขอหนึ่งศูนย์ห้าบ่ เฮ้ยลุง ก็ขอนะ ก็ขอศูนย์ห้าครับผมใส่ปุ๋ยรอบเดียวครับ ช่วงตั้งท้องเนาะเขามันตั้งท้องก็ใส่ปุ๋ยรอบเดียว โว้ยฮะ ผู้สาวเสือไล่หาผู้บ่าวเด้พี่น้องวันนี้ จากตีเข่ากับว่ายกเข่าครับคลิปที่สอง <laughs> มื้อนี้ห่อหน้าห่อตาอย่างดีครับ
หย่อนจ้อง
<laughs> นี่ครับ นี่ก็ได้ไปเฮาตักเฮา ตักใส่กระสอบบ่หลายครับมันยกยากครับถ้าใส่เต็มสอบยกยากครับพี่น้อง เราสูง
นี่แหละมันก็ต้องยอมกันแล้วก็
ใส่ได้บ่หลายพี่น้องเที่ยวนี้ย่างอ่อน ก็บ่เติมลมมาเนาะ คุณ ย่างแบนครับข้างขวาดูฟังนู่นย่างแบนครับ ใส่ไปได้สิบกว่าสอบเองครับประมาณสิบสี่สิบห้า ครับ ไปขนเข่าพี่น้องเลย มามาขนเข่าไปนะครับอยู่ไปเทเก้าอี้เขาเลย โอ้ลืมมาขอตัด ต้องตัดวิดีโอป่ะหรือว่าจะไหน ต้องตัดตัดเอา ตัดเป็นช็อตเอาแล้วก็เอามาเชื่อมกัน มาเติมลมแต่แรกเนาะพอตั้งแต่น้อย
นี่พอดีเลยใช้ร้ายมันขึ้นยาก
เออตอบดีไหม ไอ้ไก่ บอกหลายโพด โอ้กอดกระสอบอีกแล้ว คิดว่าเราตั้มมึงอยู่เลยบุ๊ อืม อ๋อใส่หลายพวก ต้องทราบ
เคลียร์แต่ก็เคลียร์ใกล้ๆคนเคลียร์หรอก
จอมมึนมาแล้วครับจอมมึน <laughs> ไอทีมแห้ง <laughs> นะครับ เจยกขึ้นก่อนเลย จากสองสอบสามสอบยกขึ้นก่อน โชว์พลังก่อน <laughs> เฮ้าโชว์พลังเนาะ ทั้งนี้ชัดแจ๋วเว้ยทั้งเมื่อกี้ย้อนแสง นี่บ่ดึงอันนี้กันไว้เนี่ยดึงแสลนบังแสงไว้เนาะวันนั้น บังแดดไว้ดีๆ ไปเที่ยวที่หา เต็มครับอีกประมาณสามเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิหมด พาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ สิได้ยกเข่าต่อพี่น้องเด้อ อืม หน้าอกแล้วครับถึงหน้าอกแล้ว เต็มแล้วหนึ่งห้อง อ่าเที่ยวที่หกแล้วครับ อีกสามเที่ยวแล้วพี่น้องสิเบิดเข้าหลายพด ดูทางขึ้นครับ ชันๆเลยครับพี่น้องเอ้ย รอดไม่รอดรอดไม่รอด <laughs> รอดเลย อ่า แดดเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยเมฆ มีเป็นหย่อมๆครับแดดแห้งครับ ไป ตอนแรกว่าสิตากอยู่เดินหน้าบ้านนี่แหละครับตากบ่ได้ครับลานหน้าบ้านตากบ่ได้พี่น้องไกลก็หลาย ทางเข้าออกก็บ่มีครับก็เลยต้องไปตากอยู่โรงเรียนพุ่นล่ะ ชมกันยาวๆ วิถีชีวิตชาวนาครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องมา ตากตากเสร็จก็ต้องเอาขึ้นแล้วถ้าไม่เอาไปขาย แต่อันนี้เราน่าจะเอาเข้าเป็นประทวนข้าว กับธกสนะครับผม มาเลยมาเลย ชิดฟังนู่นนะที่เรา อ๋อ ไปจัดไป จะหนักจะเต็มแบกทีละสองโลด นี่แหละครับกว่าสิได้เป็นเขยครับนี่ครับ ว่าที่เขยนะครับว่าที่น้องเขยครับ พามาแบกเขากันเลยสองปีแล้ว <laughs> จัดไปครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวพี่น้องยัดเต็มที่แล้วครับ สามสิบกว่าเกือบสี่สิบโลไปแล้วครับ ใส่กระสอบน้ำตาลครับ
เกินนะด้างเดี๋ยวเมื่ออยู่
ข้าวแนวข้าวแนวข้าวพันนะครับผมเนี่ย ก็คอหนึ่งศูนย์ห้าครับ งั้นบ่ จงไว้หลายอยู่พี่น้องเลย อันนี้ก็เหลือใส่เหล้าครับอันนี้
บ่แม่นเพิ่นสิมาพับมื้ออื่น
เอาไว้ใส่เหล้าครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วครับผม จิ เสร็จแล้วครับ พูดกระสอบกองอาญาอยู่ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับเที่ยวสุดท้ายแล้ว ก็สิขออนุญาตเทเขาก่อนได้พี่น้องเลย คลิปนี้กะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เทเขาก่อนให้มันแล้วๆครับเดี๋ยวมันสิมืดก่อนครับผม ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ